ที่อัลลอฮ์ได้ทรงเมตตาฮิดายะห์นะครับตอฟิกนะครับให้กับผมและพี่น้องเรา บาลายนะครับบ้านวังลึกมุสลิมะ ทุกคนที่มีความเมตตานะครับอัลลอฮ์ตะอาลา นะครับให้เราได้มีก้าวในการย่างเข้ามานะครับได้เราได้ศึกษาวิชาความรู้ในด้านศาสนา อัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สักวันหนึ่งเสบียงเหล่านี้เราก็ได้ไปเห็นนะครับในหลุมฝังศพสถานที่เรานอนสถานที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลานั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับมากที่สุดนะการอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเมตตาเราอย่างยิ่งนะอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ไม่กี่นะประมาณเดือนว่าจะเข้าสู่เดือนเมาลิดเขาอยากรอบีอุลอาวาน เดือนแห่งการที่ทำนะครับเมาลิดินนบีนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็ได้เตรียมพร้อมพบกันลาอ่านบรัญญีในการที่จะให้บ้านของเรานั้นมีบารอกาตในการศอลาวาตให้กับท่านนบีสรรเสริญยกชูท่านศาสดาของเราในเดือนอันมีเกียรติที่ท่านได้เกิดมานะครับผู้นำอันยิ่งใหญ่นะครับนั่นแหละนะวันแห่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเพราะว่าบ้านหลังในที่ว่าศอลาวาตให้กับนบีบ้านหลังนั้นนั้นมาเลกาจะมาครอบคุมนบีบอกเลยว่าบ้านหลังในใครก็ตามที่ศอลาวาตให้กับแค่หนึ่งครั้งอัลลอฮ์จะศอลาวาตให้กับเขาคืออัลลอฮ์ตะอาลาลงเราะห์มานให้กับเขานั้น10ครั้ง นะครับใครว่า10ครั้งอัลลอฮ์จะลงให้ถึง100ครั้งนั่นก็เรียกความเมตตาที่ยิ่งใหญ่อินชาอัลลอฮ์นะครับเมาลิดจะมาถึงไม่กี่วันเราก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับบ้านหลังไหนที่มีความสามารถก็นะครับเชิญชวนพี่น้องเพื่อที่จะให้มาศอลาวาตในบ้านของเรานะครับมีความสามารถหรือว่ามีเสบียงแต่เพียงพอจะเลี้ยงนะครับพี่น้องทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่เราจะได้พบมานะครับเดือนอันไกลไม่นานนะขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงเมตตาเราทุกคนให้เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะหลังจากนี้ก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาให้เราทุกคนนั้นได้รักษาละหมาดห้าเวลาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์อยู่ในอามันอิบาดัตด้วยนะให้เราทุกคนนั้นเป็นบ่าวที่นะครับอยู่ในความดีทุกคนและได้รักษาละหมาดห้าเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างด้วยเถิดอามีนยารอบบัลอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิอะลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลาอัลลอฮ์ร็อบบีซิดนาอิลมันนาฟิอะอิสตญิบดุอานายาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮ์บิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์